จะไปอีกเหรอ
ไปดิมันไม่มีผีไม่ใช่หรอเพราะว่า โทรศัพท์ยังไม่ดัง
กูรู้ว่าเขตอะเดินตามกูมาดิ
โอเคไปโต๊ะ
ต้องรับโทรศัพท์นะ
เดี๋ยวลบ
อย่ารับโทรศัพท์ เพราะถ้าเกิดไม่รับผีมันจะไม่ออกใช่ไหมล่ะ
ไม่มีพ่อมึงอ่ะ
โอ้โหเหี้ยวิ่งดิมาร์ค
รับปะรับปะ
มาแล้ว
เอ้ากูตาย
ตอนนี้เวลาตี 2เที่ยงคืน ทำไมได้ยินเสียงเหมือนตัวอะไรเดินเลยวะ
เที่ยงคืนมัน AM เหรอ
ใช่เที่ยงคืน
เอาแล้วโทรศัพท์เลย
ทำไงวะเนี่ย
This place ain't scaring me.
อย่ารับนะ อย่ารับนะอย่ารับนะ
Come on now.
ไหนโทรศัพท์กูยังไม่เห็นเลย
เนี่ยตรงนี้โทรศัพท์อย่ากดรับนะ
เออกูยังไม่เคยเห็น
เอาแยกเดียวกดแท็บนะ
I thought it was worse. I wonder why they want this place.
ไปเลยไปเลยเราออกกันเลยเบสพาไปดูห้อง
ไปไหน
อาเขตดิ
ไปไหน จะไปอีกเหรอ
ไปดิมันไม่มีผีไม่ใช่หรอเพราะว่า โทรศัพท์ยังไม่ดัง
กูรู้ว่าเขตอะเดินตามกูมาดิ
โอเคไปโต๊ะ
ต้องรับโทรศัพท์นะ
เดี๋ยวลบ
อย่ารับโทรศัพท์ เพราะถ้าเกิดไม่รับผีมันจะไม่ออกใช่ไหมล่ะ
ไม่มีพ่อมึงอ่ะ
โอ้โหเหี้ยวิ่งดิมาร์ค
รับปะรับปะ
มาแล้ว
เอ้ากูตาย
เอา
อ๋อ
เย็ดแม่รับไปรับกูเหมือนกันกันรับไปเลย ใครตายอ่ะ
กูตายอีกแล้วไม่ไปแล้วอาเขต
มันอยู่ตรงห้องโถงอยู่ตรงห้องโถงอยู่ข้างหน้า
ข้างหน้าเลยมันอยู่ข้างหน้าเลยเราไม่เปิดประตูนี่ทำไมมันมาเร็วจังอะ
ปิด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  ปิดเกือบแล้ว
ไอ้โต้รอปิดไว้โต้ประจันบาน
จันบานเคียอะไรครับกูอยู่ข้างนอกนี่
ใครก็ได้อะ ประจำการประจันบานซะแล้วเฮีย
How scary can it be?
อุ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น่ากลัว เปิดนี้ไว้
กูอยู่ arcade
ไอ้โบเราดูนี้ไว้
กู อยู่ arcade นะกูรอ standby ตรงนี้เลยนะ
อยู่อาเขตมันอยู่อาเขตมันอยู่อาเขต
ยังอยู่ในเขตอยู่หน้าประตูเราเนี่ย stand by ตรงนั้นเลยโต้
เบสอะ
ปิดเองประตูอะ
กูได้ยินเสียง
มาแล้วตรงกูปิดประตู
ฮะ
เราปิดตรงกลางตรงห้องม่านเราไว้ด้วยปิดนี่ยังปิดอันนี้ยัง ผ้าม่าน
เอ้ยปิดปิดไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เกือบแล้วสัตว์
เฮ้ยกูลืมปิดผ้าม่าน
อ๋อมันจะมีแสงใช่ไหม
ใช่ น่ากลัวเด้อ
กูนึกว่าไอ้โต้หรือใครเดินมา
กี่โมงแล้ว
ห้องไฟนะกูอยู่ห้องระบายอากาศนะ
เปิดประตูเวฟเปิดประตู เฮ้ยทำไมยินเสียงหมุนของบอลลูนบอยวะ
เฮ้ยกูได้ยินเสียงเดินเดินใครวะ
อยู่นิ่งกูอยู่นิ่ง
กูปิดผ้าม่านให้อยู่ เราต้องรอดูออกซิเจนด้วย กับ power
ถ้าปิดประตูค้างไว้มันเป็นอะไรปะ
เป็นดิ ไฟแล้วถ่านเราก็จะหมดเนี่ยเห็นปะมันมีพลังงานอยู่เนี่ย power อะ มันก็จะหมด ไอ้ตู้ standby ตรงห้อง arcade เลย แล้วกูรอปิดประตูอะไรอย่างงี้
อืม
ขอให้ผ่านด้วยเถอะ
ไททันมาคงไม่โผล่มาหรอกจะปิดประตูไททันเอง
กูบั๊กเอ้า
ไอ้เต้าไอ้โบทมันรอปิดประตูแทนกูนี่โบท เดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
โบ๊ทอีกฝั่งหนึ่งโบ๊ทอันนี้กูปิดเอง
มึงถ่ายแผนผังให้กูด้วยดิ
กูถ่ายไม่ได้ดิ
ปิดประตูอยู่เพื่อน
เข้ามาแล้วอ่ะ
เฮ้ยเห็นไอ้สัตว์นั่น
เอาจริงเรา เอาจริงนะเรามาตรงนี้เลยก็ได้นะไอ้เหี้ย
จะตีสามมานะตีสามมานะ
มันจะมีเสียงอะไรอ่ะถ้ามันมา
เสียงเดินตอกแตกตอกแตกแล้วก็หน้าเราก็จะสั่นไอ้โต้ arcade ทำงานแล้วโต้
มันจะเป็นไฟโบ๊ทมันเหมือนจะมีคนมามันจะเป็นไฟแบบมีคนมา
อ่ะได้ป่ะ
นี่ไงโต้ซ่อมได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย
โคตรชิลโอ้โหกู AFK ตรงเนี้ยแหละ
ง่ายแล้วว่ะ เออโต้อยู่ตรงนั้นแหละ
กูว่าไม่เดินมาหรอกจริง
โอ้ยขี้อยู่หรอ
เจนเบส
เฮ้ยเสียงเดินใครอ่ะ
บอกว่าไซยาคาซิฟูซิเยส ตอนนี้ก็เริ่มง่ายแล้วตอนนี้น่าจะง่ายแล้ว
ไอเบสมันกดรอบเดียวพอจะกดสองรอบไอเบส
มันอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยอย่ากดเล่นดิทั้งหมดเนี่ย
มาเหรอ
มึงกูชอบไปเดินเหรอมึง
เฮ้ยเสียงเฮียอะไรอ่ะ
ไหน
ให้ดูม่านด้วยนะ
ไอ้โบ๊ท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 ดูก่อนโบ๊ทโบ๊ทดูประตูก่อน ดูประตูไว้ ผิดอันเปล่าเฮีย
โบสประตูกูเหี้ย
ยึดแม่จะมาเข้าที่ประตู ตายกันหมดอ่ะกูบอกเลย จะตีสี่แล้วตีสี่แล้วตอนนี้ง่ายใจเย็นค่อยๆ ไอ้โต้ วิห้องอันนี้พังว่ะ
อันนั้นกูไม่รู้อ่ะต้องถ่ายรูปให้กูอ่ะ
ห้องทางแยกงั้นเดี๋ยวกูไปเอง กูเอง
แล้วใครดูม่านอะไรที่
พวกมึงกันสองคนน่ะพวกมึงสองคนต้องทำกันให้ได้
ไอ้ม่านมึงไม่
กูไปเอง
โอเคโบ๊ทมึงดูประตูเดี๋ยวกูคอยไปดูม่านให้ มึงดูสองประตูเลยเดี๋ยวกูดูประตูนี้ให้อยู่
เอาแล้วอาการหนักในตัวกูแล้ว
เริ่มเป็นยังไงกันนี่
เอ้ยกดผิดไอ้เหี้ย โบ๊ทคอยดูไว้ก่อนนะ
หายแล้วอาการเหมือนกูจะหลงว่ะ
มากูปิดม่านให้แล้วกลับไปดูประตู เอ้ยโบ๊ทเดี๋ยวแบตหมดไอ้เหี้ย
มือมันไปโดนไว้เชี่ย
เฮ้ยกูว่า
คอยดูนะเดี๋ยวกูดูม่านโอ้
กูหลงว่ะ
โอ้
กูหาทางนั้นไม่เจอแล้วว่ะกูหลงไปไหนแล้วก็ไม่รู้ว่ะ
เอ้า
แม่มึงไปโดนตลอดเลยเว้ยกูไม่ได้กดเลยเว้ยเนี่ยมันดีเลย
มันไม่ตอนปุ่มเดินไงกูก็เป็น
เฮ้ย อยู่ใกล้ๆกูเลยไอ้เหี้ย
กูดูให้อยู่ไหนวะ
กูต้องระบายอากาศไหมเนี่ย
โบ๊ทไอ้เหี้ย
โอ้
เอ้าทำไมไฟหมดอ่ะ
นี่ไงเราต้องไปแก้ไฟอันเนี้ยเรา
เฮ้ยใครอ่ะไอ้โต้เหรอ
กู
เอ้ากูเดิน
มันอัน เนี้ยต้องไป
กลับมาที่เดิมไอ้เหี้ยกูงงตัวเองว่ะ
มึงปิดประตูเปล่าเข้ามันเลยหมดอ่ะหรือว่ามันปกติมันหมดตรงนี้วะ
ไอ้เบสไอ้เบสไอ้เบสเบสเบสมาคุยได้ปะเบสมึงจำได้ไหมว่าเราไปทางไหนกันอะที่เราไปตรงนั้นตอนแรกอะ
จำได้ไหม หมดจะหมดเลยดิมาร์ค
กูเองไปเลย ตัดไฟกูเสือกบักอีก ไหนวะ เอ้าไฟฉายกูหมด
เอ้าอะไรอ่ะมันเป็นรูปเฟรดดี้อ่ะ
อ๋อเบสออกซิเจนหมดด้วย
อากาศหายใจออกหมดปะ
มึงไปอยู่ที่ไหนเวท
ทำกันหมด กูกำลังจะเดินมาปิดม่านเนี่ย
หนทางกูดำมืดมากตอนนี้
เอ้า
กูได้ยินเสียง
โกลเด้นเฟรดดี้
นี่ไงกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
คืออะไรมัน ม่านมันออกมาหากูเหรอทำไมกูโดนโกลเด้นเฟรดดี้วะ
กูได้ยินเสียง
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอที่ปั่นไฟแล้ว
เว้ย
กูไม่มองไม่เห็น
ไอ้เหี้ยม่านเกือบเปิดอะสัส เกือบตาย
มึงรู้ปะกูมองไม่เห็นอะไรเลยเพื่อนตอนนี้กูดำมืด
กูเปิดให้หมดแล้ว
เอ้า กูโดนโกลเด้นเฟรดดี้อีกแล้ว
นี่ไงได้แล้ว นี่ไงไอ้มาพระเอกจะ
กูตายอีกแล้วทำไมอ่ะ
อากาศหายใจมึงหมดแต่มึงไปแอบที่ไหนหรือเปล่าวะ ทำไมมันไม่ไปตายรัวๆเลยวะ
กูอยู่ปิดม่านอยู่เว้ยตอนเนี้ย แต่กูตายมันหลอกสามรอบปะเนี่ย
น่าจะเป็นที่ห้องนั้นนะ ตอนนี้เวลาน่าจะเดินแล้วไม่เป็นไรเว้ยถึงมึงตายน่าจะผ่านเบส
อากาศหายใจเท่าไหร่ละอากาศหายใจต้องไม่นี่ต่อปะ
ตอนนี้ไม่รู้อะตอนนี้กูอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อะ
ไอเบสอยู่ในห้องปะ
ตายแล้วเพื่อน
ไอโบ๊ทอะ
ไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่ไหนไม่รู้
ไอเหี้ยแต่ละคน
เฮ้ยมันมาแล้ว
โอเคกูสับไอ้ต่อ
ฟิดดี้ฟิดดี้จุดเกิด ประมาณปิดแล้ว
ใช่โบ๊ทกูปิดผ้าม่านอ่ะแล้วกูก็ตายเว้ย
ไม่ผ่านพอดีเลย สวยได้ป่ะเบสได้ป่ะ
เอ้า มันเป็น 5 AM ตอนเนี้ยขึ้น 5 AM อ่าได้ complete night ผ่านผ่านผ่าน complete night
ผ่านใช่ ป่ะ โอ้ ยได้แล้ว
ไอ้เหี้ย
อะไรวะอยู่ดีกูว่าตาย
ออกซิเจนหมดเนี่ย
เนี่ย6 โมงละ
ถึงสองเหรอวะ
ได้ 650
สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ
กูได้ 550
กูได้ตังค์0 บาท
ไอเบสตายอะ
ใช่ถ้าคนตามมันจะได้0 บาท
มึงอะโบ๊ท
กูได้450
พี่แต่วันนั้นแต่ว่า